ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องสล็อตลอเรนเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ลอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Cocktail Night ค่ำคืนค็อกเทลนะ หรือว่าสาวลำยองนั่นเองก็ไปเล่นกันเลยก่อนนะ วันนี้ลอเรนพกทุนมา หนึ่งพันสี่ร้อย นะทุกคนก็จะเริ่มที่เป็นสิบ บาทกด auto play ไป หนึ่งพัน รอบยาวๆ วันนี้จะยังไม่กดเทอร์โบนะทุกคนก็ทุนน้อยขอไม่กดเทอร์โบแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเร็วเกินไป หมายถึงเงินหายหวบ อุ้ย เฮ้ยเข้า free game เลยเหรอมาตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอน้องสาว น้องสาวฮะ อุ้ยเสกวายสวยจังเลย วันนี้นะทุกคนลอเรนเล่นอยู่ที่เมกาเกมหกห้านะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามที่เดียวกับลอเรนค่ายเดียวกับลอเรนก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะหรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็ search ไปเลยว่าเมกาเกม ตามด้วยเลขหกห้านะโอ้โห น้องเปิดมาตั้งแต่ต้นเกมเลยวะสงสัยได้เพิ่ม bet ละทุกคนออก free game รอบนี้ สวยนะ โอ้โหแต่ไม่ไหลวะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะ เกมนี้เป็นเกมของค่าย พี จี นะ ถ้าเกิด เอ่อ ตัว Y มาก็จะเพิ่มตัวคูณนะทุกคน เนี่ยเห็นปะ ก็คูณไปเลยสิคะ ก็คูณสิบแปดไปสิ โอ้โห แต่เป็นสิบบาทอะน้อง อะไรวันนี้ ตอนนี้เราเล่นได้กำไรมาแล้ว หนึ่งพัน บาท เพราะว่าพกมา หนึ่งพันสี่ร้อย ตอนนี้แตกไปแล้ว สองพันสี่ร้อย นะทุกคน วันนี้เราเล่นเล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนคลิกไปก็เจอ ที่ที่เราเล่นเล่นด้วยแล้วก็เจอ กลุ่ม Golden Time ด้วยนะ อ่านดูดีๆนะ ก็จะเจอนั่นแหละเออลิงก์ใต้คลิปอะทุกคนจริงๆมันก็หายากแหละเราเล่นก็ ก็เพิ่งรู้จักลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันนี่แหละ <laughs> ก่อนหน้านี้ก็งงว่าอยู่ไหนวะนึกว่าอยู่ตรงคอมเมนต์จริงๆมันไม่ได้อยู่ตรงคอมเมนต์นะมันจะอยู่ใต้คลิปของลอเรน เออมันจะมีลูกศรสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่มุมขวาล่างนะ ล่างสุดของคลิปนะไม่ใช่คลิปสุดท้ายของของ YouTube นะ ข้างล่างคลิปลอเรนนะเออก็ลองคลิกดูนะทุกคนไม่เสียหายไปเพิ่ม bet กันก่อนดีกว่า หมุน auto play ไปหนึ่งพันรอบเหมือนเดิมเลยค่ะ กดมือไม่ไหวหรอกใครไหวไปก่อนก็กดเทอร์โบไปด้วยนะทุกคนพอมันแตกแล้ว ก็มีทุนทำต่อก็อย่าลืมกดเทอร์โบนะจ๊ะ จริงๆแล้วแต่ความชอบของทุกคนนะว่าจะกดเทอร์โบหรือไม่กดเทอร์โบก็ได้แต่ว่าลอเรนชอบนะ เพราะรู้สึกว่าแบบมันต้องรอลุ้น แบบเข้า free game หมุนปุ๊บเข้าปั๊บอย่างเงี้ยไม่ต้องรอลุ้น ตกใจทีเดียวไปเลยจบ <laughs> คือมารอลุ้นแบบมันไม่เข้ามันเจ็บใจอะทุกคน โอ้โห โอ้โหขาด ตัวคี มารอลุ้นว่า bet สามสิบจะเข้า free game ไหมนะ ก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูลอเรนเป็นครั้งแรกนะลอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลอเรนนะ หรือว่าจะแกล้งกดติดตามผิดก็ได้อุ้ยกดติดตามผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะทุกคน แกล้งแกล้งแกล้งเผลอๆกดติดตามไว้ก็ได้ <laughs> เผื่อเงาเงาเข้ามาดูลอเรนพูดไม่รู้เรื่องนะทุกคน <laughs> ยิ่งเงาเงาเบื่อเบื่อมาเจอลอเรนที่พูดแล้วลิ้นพันกันตลอดนี่ก็ หัวจะปวดหนักกว่าเก่านะลอเล่นลอเล่น ก็ ดูเพื่อความสนุกก็ได้ทุกคนหรือว่าใครที่อยากเล่นตามก็เล่นตามได้เลยนะแต่ว่าขอเตือนไว้ก่อนว่า ต้องเล่นอย่างมีสตินะอย่างเราเล่นเล่นได้เราเล่นก็รีบถอนนะ ไม่ไม่เสี่ยงไม่กล้าเสี่ยงแบบ โอ้ เข้าใจแล้วว่าทำไมเราเล่นไม่แตกแสนสักทีเพราะว่าเราเล่นใจไม่กล้า <laughs> ใจไม่กล้าไปต่อทุกคนก็คือได้หมื่นก็พอเลิก เพราะว่าเราเล่นพกทุนมาไม่เกินห้าพันอยู่แล้วไง เข้าใจใช่ไหม ก็พิจารณากันเอาเองนะทุกคนแบบว่าดูที่ทุนเราด้วยแบบ ถ้าเราพกมาร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหม เราเราเล่นแตกไปแล้วสองพันสามพันจะเล่นต่อก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นลอเรนลอเรนจะไม่เล่นต่อเพราะว่า ลอเรนกลัวมันดูดคืนน่ะ แต่ถ้าใจกล้าก็ จัดไปเลยครับ จัดไปเลยฮะน้องๆอย่างเงี้ยเออ โอ้ยทุกคนใครที่ติดตามลอเรนอยู่แล้วลอเรนก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ให้กับลอเรนเด้อคนละหนึ่งไลค์นะ กดไปเลยจ้าหนึ่งทีนะ กดไลค์ให้เป็นให้เป็นกำลังใจให้กับลอเรนนะไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ก็ดีนะทุกคน จะได้รู้ว่าแบบทุกคนดูอยู่จริงๆ แต่ใครที่ไม่กล้าคอมเมนต์ก็กดถูกใจให้กับลอเรนก็ได้ลอเรนจะได้รู้ว่าแบบเออมีคนติดตามลอเรนอยู่นะ อะไรแบบนี้ อุ้ยเข้าละ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเข้าอีกละ <laughs> เกลียดความทำเสียงของตัวเองอุ้ยวายวายมาสวยตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้เลยอะทุกคน เลิศวะ เอาวะ พันสี่พี่ว่าไง พันสี่ทำอะไรได้บ้างคะอุ้ย อุ้ย เลิศอยู่นะโอ้ยทุกคนได้ดูพระกาโตะไหม ลอเรนอะรู้สึกตั้งแต่ที่มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรคลิปเสียงปล่อยออกมาแล้วว่าต้องเป็นเขาอะแต่ว่า เออรีบสึกไปซะหน่อย <laughs> ก็คือรีบสึกอะ จะได้หนีหนีง่าย ไหลคล่อง สึกแล้วเจ็บน้อยกว่าเดิม มีใครเป็นแฟนคลับพากาโตะหรือเปล่าเนี่ย อย่าอย่ามาโจมตีลอเรนนะลอเรนแค่ความคิดเห็นส่วนตัว แต่ว่าพูดออกมาแล้วอะมันไม่ส่วนตัวแล้วละสิ <laughs> อย่างวะอุ้ยสวยอยู่นะ ว้าวคูณยี่สิบสองไปสิน้อง โอ้โหไม่ไหลต่อหน่อยเนาะ อีกหนึ่งหมุนมา โอ้โห หมุนสุดท้าย step เดิมของ พี จี เลยทุกคน เกลือทุกรอบ เกลือทุกเกม สองรอบสุดท้ายเพิ่ม bet ไปทุกคน โห พันสี่แตกแปดพันจริงๆก็หยุดได้แล้วนะ แต่วันนี้ เราจะไม่หยุด <laughs> เพราะอยากเล่นต่ออีกสักหน่อยนะ ดูซิว่ามันจะแตกเยอะกว่านี้ไหม วันนี้นะทุกคนเราเล่นเล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยจ้า ก็เข้าไปดูเป็นแนวทางในการเล่นนะทุกคน วันนี้เราเล่นก็ ก็ไม่วันนี้หรอกทุกวันอะเราเล่นก็เข้าไปดูเป็นแนวทางในการเล่นของตัวเองนั่นแหละ เราเล่นว่ามันก็ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ แต่ว่า แต่ว่าก็มีแนวทางให้เล่นก็เอาไปเถอะ ดีกว่าแบบ โอ้เล่นเกมอะไรดีวะ แล้วไม่รู้ว่าเกมนี้เขาแตกกันอยู่หรือเปล่าอ่ะ เออ ดีกว่าไปเสี่ยงกดสุ่มเกมนะ ก็ยังดีที่มีให้ดูอะไรแบบนี้ <laughs> อะไรแบบนี้น่ะ โอ้โห ตังรถมันเจ็ดพันแล้ววะ เกินปุยมุย ลดเร็วจัง ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ โอ้โห อย่า อย่าลงไปแบบ เหลือพันสองพันได้เปล่า ถ้าไหลอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็ ก็จะกดไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็จะหมุนออโต้ไปประมาณหนึ่งหมื่นรอบแล้วกันทุกคน แต่มันมีแค่หนึ่งพันรอบเองอะ แต่เราเลยจะกดไปหนึ่งหมื่นรอบแล้วกัน เจ็ดพัน หกพันละ เออ จริงๆน่าจะอยู่ตั้งแต่แปดพันนะทุกคน แต่ไม่เป็นไร ใจกล้า รอเล่น ไม่ได้ใจกล้าหรอก รู้สึกมันยังน้อยไป มันต้องเข้าสิวะทุกคน ต้องมาหน่อยแหละ เถอะนะ หรือซื้อฟรีสเกม ฟรีสเกมอะไร <laughs> อะไรวันนี้ทุกคน ฟรีสเกมแล้วหนึ่ง เออ ฟรีสปิน เออ <laughs> อะไรวะ ฟรีสเกม เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ free spin มันยากไปก็ฟรีสเกมไปเลยละกัน <laughs> โอ้โห หัวจะปวดกับตัวเอง อะไรครับเนี่ย โอ้โห กริบเลยนะ กริบเลยนะน้อง หกพันแล้วนะ <laughs> ขอร้องละ โอ้โห หรือว่าเปลี่ยนเวท หรือว่าซื้อฟรีเกม ยังไงดีทุกคน ไม่ ไม่ชอบความรู้สึกกึ่งๆกลางๆอย่างเงี้ยเลยอะแบบมันจะสุดก็ไม่สุด มันจะแตกก็ไม่แตก มันแบบ เฮ้ย อึดอัดวะ มาแตกมันจบๆไปเลยได้ไหม โอ้โห อ่ะ น่าจะลง สี่พัน แล้วทุกคน ยังไงดี โอ้โห มาสามตัวเลยเมื่อกี้ เหมือนกระซิบเลย คุยกับตัวเองนะเมื่อกี้ คุยกับตัวเองแล้วนึง ปรึกษากับตัวเองเสียงดังไปนิดนึง ทุกคนมันจะเข้าหน้าฝนแล้วนี่นะ จริงๆหน้าฝนมันมิถุนาไม่ใช่หรอ แต่เมษานี่ฝนตกยับเลยนะ ตอนนี้พฤษภาละ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา โอ้โห มาเลย ไม่มาละ มาทีเดียว มาทำไมให้เสียเวลาฮะ ฮะ คุยกับตัวเองอีกละ ทุกคนเป็นโรคคุยกับตัวเองบ่อยมาก สติสตังไม่มี อ๋อ สตังปกติแหละที่ไม่มี <laughs> สติก็ไม่มีเช่นกันจ้า โอ้โห ห้าพัน หุยเงียบไปนานมากเลยอะ ถามจริง เอ้า เข้าละ สวยปะ อุ้ยเนี่ย เห็นป่ะวายสวย แต่เราเลยรู้สึกว่า ค็อกเทลมันมันแบบว่า พอเข้า free spin ใช่ปะ ประมาณหมุนสองหมุนแรกมันจะแจกวายแบบเนี้ยใช่ปะ แล้วมันก็จะแตกบุ้มบุ้มแบบ เต็มที่สองพันสามพันอะ แล้วหลังจากหลังจากที่มันแตกไปแล้วอะเหลืออีกห้าหกหมุนยังไงมันก็ไม่แตกอย่างเงี้ย บ่อยมาก เท่าที่สังเกตนะ แต่ก็ยังเล่นนะ คืออย่างน้อยก็แบบเข้า free game ก็ยังได้ชัวร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบโอ้แต่มันมันชอบแจกแล้วมันก็เงียบไปเลยอะ มันไม่ค่อยไหลต่อ หรือเปล่า เอ้า เออเอาดี เกมมันทำให้เราเรียนรู้แย่อีกละจริงวะ อ่ะ คิว โอ้ไม่เข้าได้ไงวะเนี่ย เนี่ยเห็นปะ รอดูนะอีกสี่หมุนเนี่ยมันจะแตกไหม เห็นปะ วืด อ้าวยังได้อยู่ เห็นปะ ได้ก็ได้นิดเดียวอ่ะ มันไม่ เออ วืดไหม ไหลต่อ วืดชัวร์ รออะไรอ่ะ อีกหนึ่งหมุน เกลือ เห็นปะ พี จี สเต็ปนี้ แต่ก็แจกนะ แต่เพิ่มซื้อดีกว่าทุกคน แต่ว่า อุ้ย เออ ซื้อนี่หว่าลืมไปมัวแต่จะพูด แต่ พี จี มันซื้อถูกกว่าค่ายเกมอื่นไง อย่างเราเล่นเคย เคยไปเล่นเกม เอ่อ พาร์คเมติกหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือ No Limit ซื้อ free game โอ้โห โคตรจะแพง ซื้อทีน้ำตาแทบเช็ดหัวเข่า ไม่ได้ซื้อแล้วนะ แบบลองกด bet ดู bet ถูกๆอ่ะ เริ่มต้นกี่บาทก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่า ซื้อแพงไม่ไหว ก็คือเติมร้อยหนึ่งก็ไม่มีสิทธิ์ซื้อ free spin free game อ่ะทุกคนรู้จักป่ะ <laughs> ก็คือไม่มีสิทธิ์ซื้อ แต่ถ้าเป็นแบบค่าย พี จี ใช่ป่ะ มันก็แบบ เออ bet บาทหนึ่งก็ห้าสิบบาทมั้ง เออ เติมมาห้าสิบเราก็ยังมีรอลุ้นใช่ป่ะ ถ้าไม่รอลุ้นก็ซื้อไปเลยห้าสิบบาท เติมปุ๊บซื้อปั๊บ จบเกมได้ห้าบาทอย่างเงี้ย <laughs> พี่เกลือ เฮ้ย เหมือนเห็นตัวเองเลยตอนเนี้ย ซื้อสามพันได้พันหนึ่งไปเพิ่ม bet ซื้อไปด้วย <gasps> สวยเข้ามาหาตัว อุ้ย ตัวแพงด้วยนี่ ก็สวยดีครับน้องๆ โอ้โหไม่ไหลอะเห็นปะ รอดูนะ เมื่อกี้ได้เจ็ดร้อยนะ ยังไม่มานะ อย่าบอกนะไม้นี่ให้เจ็ดร้อยพอเลิกพูดเยอะอีนี่ อุ้ย อุ้ยวายมาสวยจัง วายมาเยอะจัด อู้ขาดคิว เฮ้ย ไม่งั้นเราก็แตกสวยดีเมื่อกี้ โอ้โหไม้นี้ได้กำไรนะทุกคน ซื้อสามพันเจ็ดแตกไปแล้วหกพันหก โอ้โห อย่าบอกไม่ไม่มาไม่น่ามาแล้วแหละโอ้ เออ ก็ดี มันมันมันยังมาอยู่ทุกคน ติดอ่างไม่ไหวนะ ติดอ่างดีกว่าติดเตียงนะทุกคน หรือว่าผู้ชายคนไหนที่หนีเมียไปติดอ่างก็อาจจะติดเตียงได้นะ <laughs> อะไรเนี่ย เป็นคำขู่หรือเปล่า โอ้โหไม้นี้ได้เจ็ดพันสวยนะทุกคน ได้กำไรนะ ได้กำไรครึ่งๆเลย ไปซื้อไม้ร้อยแล้วกัน โอ้โหสิบสองหมุน ขอละ ขอเถอะนะ ฉันขอให้มันจบที่ไม้นี้นะ ก็ เอาละทุกคน พี จี ต้องใจกล้าใจแข็งหน่อย เหมือนที่พี่คนนึงเขาคอมเมนต์ไว้ว่าอะไรนะ เออ เล่น พี จี ต้องแต่ใจแข็งอะใจกล้า บ้าบิ่นไปเลยอะ คือกล้าได้กล้าเสีย ถ้าได้ก็ได้เลย ถ้าเสียก็คือ เสียเลย <laughs> หมดเลย หายตัว หมดเป๋าอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าเสียมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะทุกคน อีกแปดหมุนเกลือปะวะ แต่ว่ายังไม่ได้ค่าไม้นี้คืนเลยนะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงจะไม่ขาดทุนนะทุกคนไม้นี้ อ้าว วาย แต่มันไม่เหมือนกันสักตัวเลยจะไหลต่อไงวะเนี่ย อีกสี่หมุน ไหลอยู่นะ ไหลหรือเปล่า ไหลสิ มาไหม โอ้ มาอยู่นะ ไหลอยู่ทุกคน อุ้ย สวย อู้ อุ้ยคูณยี่สิบ โอ้โหนึกว่าจะคูณต่อคูณต่อคูณยี่สิบสี่เลยนะเมื่อกี้อุ้ยแตกหมื่นละเลิกละไม้นี้น่าจะได้จบทุกคน โอ้โห อุ้ยสวยดีแบบเนี้ย อุ้ยห้าสิบคูณสองร้อยหกสิบ เลิกใคร เล่นต่อไปเลยแล้วเล่นไม่เล่นแล้วเลิกโอ้โหพกมาพันสี่แตกสองหมื่นสามใครจะอยู่ในจังหวะนี้ฮะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้รอเลนพอแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับรอเลนด้วยนะโอ้โหพกมาพันสี่แตกสองหมื่นสาม ใครไม่เลิศก็บ้าและเออไปแล้วทุกคนแล้วเจอกันเกมหน้านะคะอ๋อคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะทุกคนอยากให้รอเลนเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวรอเลนจะเล่นให้ดูนะโอเคไปแล้วค่ะไว้เจอกันเกมหน้าไปละ บายบายจ้า